โหทุกคนตอนนี้ผมยังไม่ถึงที่เดิมนะ แต่ว่า เชี่ย แม่งพายุหนักกว่าเดิมอีก โอ้โห พายุมันมาถึงแล้วอะเมื่อกี้มันเด้งแจ้งเตือนขึ้นมา ชิบหาย แล้วเสียงอย่างหลอน แล้วดูทางดิชิบ ยากกว่าเดิมอีก โอ้ย ถึงไหมเนี่ยกู โอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮียเฮียเกือบเกือบ โอเคครับ ไปกันต่อ นี่ไง เรามาถึงจุด ที่เดิมของเราแล้ว เราไปทางปลอดภัย <laughs> ต้องเชื่อป้ายนะ โอ้โห อะไรวะเนี่ย แปลว่าเราต้องขอบนี้ไป ไต่ขอบไปฮะทุกคน โอ้โห เสียงดังมาก เชี่ยเสียงดังอะไรขนาดนั้นนะ ไม่รู้ว่าทุกคนจะได้ยินเสียงผมหรือเปล่านะ โอเคครับ ไปกันต่อ เชี่ย แล้วเส้นนี้มันไต่ไปได้ปะวะ